ครับ นี่คือชุมชนบ้านน้ำกระจายนะครับ บนห้าแยก ตำบลพะวงนะครับหมู่สองนะครับนี่ครับ น้ำได้เกิดท่วมฉับพลันนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เนื่องจากฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง นี่ครับ รถยนต์ก็จมน้ำอยู่อยู่นะครับ รถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรได้นะครับ ฝั่งถนน กาญจนวานิชนะครับ ทางที่จะไปหาดใหญ่นะครับ นี่ครับ น้ำท่วมนะครับ ในหมู่บ้าน ครับน้ำท่วมนะครับ นี่ครับซอยกาญจน วานิชนะครับ รถวิ่งได้ทางฝั่ง ถนนลพบุรีราเมศสายใหม่นะครับ นี่ครับ น้ำท่วมฉับพลันนะครับ รถเล็กไม่ไม่สามารถสัญจรไปไหนไปหาดใหญ่ได้นะครับตอนนี้
ไม้รอนดีนี่นะ